อุ๊ยวันนี้มีออกร้านน้องหมิวสวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้นี่น่ากินมากเลยพี่เดินตามกลิ่นมาเลยอ๋อแล้วนี่มาเปิดร้านหรือว่ายังไงคะ
อันนี้มีคนเหมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋ออ๋อคือจริงๆแล้วเป็นร้านอาหารถูกต้องไหมคะเปิดมานานหรือยังคะ
ใช่ใช่ค่ะเปิดมาประมาณสัก2 ปีแล้วค่ะ
เปิดมา2 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเปิดเป็นอาหารที่ราคาถูกอยู่แล้วต้องบอกแบบนี้คือจานหนึ่งอ่ะ35 บาท 45บาทอะไรเงี้ยก็
อุ้ยถูก
อ๋
ทานได้แล้วนะ
จริง
อ
คะ ถ้ากลับบ้านก็ 50 บาทอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าไข่เราก็คือให้เต็มฟองให้อะไรเงี้ยค่ะ ให้เยอะๆไม่เลยจริงๆ
ๆไข่นี่น้องฉีดสีป่ะฮะ ไข่อะไรอะคะ
ไข่ตูมก็ต้องเป็นไข่ยางมะตูมต้องบอกว่าที่
ไข่
ไข่เป็ด
ร้านนะคะ ใช้ไข่เป็ดทุก
ไข่เป็ด
อ๋อทำไมต้องเป็นไข่เป็ดล่ะคะ
ฟอง
ไข่เป็ดมันจะมีความมันกว่า
อ๋อมันมันกว่า
ใช
ใช่ค่ะ
อื่มเราไม่ค่อยได้กินไข่เป็ดส่วนมากจะกิน ไข่ไก่
เออกินแต่ไข่ไก่
อ๋อนี่พิเศษเข้าไปก็คือเป็นไข่เป็ด
<laughs> ใช่ไหมคะ
อุ้ยแล้วดู
ใช่
แต่
แจ่ว
ค่ะ
เนื้อ
เขานี่น้องหมิวดู
ใช่
อ๋อฮะ
แจ่ว
ค่ะ
เหมือนกันไหมคะเหมือนกันไหม
แล้วเนื้อ
ไม่เหมือนเลยค่ะน้ำจิ้มที่ร้านเนี่ยจะมีจริงๆมีเยอะกว่านี้อีกนะคะอันนี้ก็คือน้ำจิ้มแจ่วอันนี้น้ำพริกกะปิแล้วก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วพริกป่น
ต่างกันยังไง อ๋อแล้วแต่เราจะเลือก
แล้วแต่เราจะเลือกแล้วแต่เราจะเลือกแล้วก็ฟรี
ให้ลูกค้าเลือก แล้วเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเป็นตอนตอนไม่มีมันติดเลยเนื้อชั้นดีเลยเนี้ยใช้เนื้อหมูอะไรคะ
เดี๋ยวขอ ใช่ หมูเนี่ยนะคะของเราเนี่ยมาจากโรงงานโดยตรงเลยคือเราเป็น partner กับเบทาโกค่ะเราใช้หมูเนี่ยเราใช้หมู
อ๋อ
คุณภาพอ่ะ
ไม่ใช่และเราก็ใช้หมูไม่เกินอายุ6 เดือนนั่นหมายความว่ามันเป็นหมูอ่อนทุกส่วนของหมูเนี่ยมันจะนุ่มหมดเลยเราใช้นะคะเครื่องเป็นเครื่องจักรกลมๆใหญ่ๆเลยนะคะก็คือ
อ๋อ
หมักหมูเนี่ยตีหมูเนี่ยในเครื่องนั้น45 นาทีเนี่ยเท่ากับ ในเครื่องจักรเนี่ยเท่ากับ8 ชั่วโมงของมือนวดเอง
โอ้เขาเป็นเรื่องจะนุ่มนี่หมิว
อ๋อ
ใช่
หมิว
หมายถึงฆ่าหมูก่อนแล้วค่อยตีใช่ไหมคะ เอ๊ะหมายความว่าไงอ่ะ
ตีหมูลูก
ใช่
ไม่แต่เห็นเมื่อครู่นี้ได้ยินน้องเขาบอกว่ามีคนเหมาไปหมดแล้วนะ
ค่ะ
เป็นคนที่มีจิตใจเป็นกุศลด้วยเพราะเหมาเอาไปให้คนอีกทีหนึ่ง
ใช่
ใครเล่าให้ฟังหน่อยฮะใครแบบเหมาไปฮะ
เหมาเอาไปทำบุญ
คุณดาวค่ะคุณดาวคุณดาวหฤทัยค่ะ
อ้า บอสสาวเราจะไม่ให้เราทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
เอ๊ะแล้วบอสเขาเหมาไปเท่าไหร่อะฮะ
เขาเหมาไปอีกแล้ว
ครั้งนี้พี่ดาวเหมาไป1,000 กล่อง
โอ้โห
1,000 กล่อง
ใช่
1,000 กล่อง
ห่างห่างห่าง
เขามีดนตรีเราไม่ต้องทำ
อ้าวเหรอ
ใช่
ใจดีทำให้ด้วยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
1,000 กล่องไปแจกที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลภูมิพลค่ะ1,000 กล่องก็คือ
อ๋อ 1,000กล่อง
พี่ดาวให้วันละ100 กล่อง10 วัน
โอ้โหชื่นใจเลยนะ
แกทำเยอะ
ใช่ ค่ะ
โอ
มากเลยนะ
ใช่
้
เนี่ย
ยังไม่พอนะคะเวลาที่เราไปตามสนตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเอาไปให้ด้วยพี่ดาวก็เหมาข้าวหมูทอดจากที่ร้านเอาไปให้ด้วย
ไปตาม ให้สอนอ
ใช่ค่ะ
ตามสน ต่าง
ใช่ค่ะ
แกชอบแจกนะแจกมาเป็นปีๆแล้วอะ
ใช่ค่ะ
อ้าวมาแล้ว
โอ เชิญค่ะเชิญค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
คุณดาวไหนมาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ คุณดาวนี่ยกมาเป็นล้านอย่างนี้เลยเนี่ยมันเกี่ยวข้องยังไงกับ
ขอโทษอันนี้ต้องเหมาไปเลยนะคะวันนี้
ใช่ใช่เขาบอกแล้วคุณดาวเหมาไป
ใช่ไหม ทราบว่าวันละ 100
พันที่
ใช
10 วัน่
10 วันคือ
ที่
ที่เราทำโครงการ Bake for the Better อะค่ะแล้วก็เราก็อยากจะดูแลเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็บุคลากรที่เขาอยู่ด่านหน้าที่ต้องช่วยเราอยู่ต้องเผชิญอยู่กับเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีน้องปอยก็มาบอกบุญว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีที่โรงพยาบาลภูมิพลนะคะ
อืม
ก็ต้องการความช่วยเหลือค่ะเราก็ทำตามที่ขอมาก็คือว่า10วันนะคะวันละ100กล่องก็ตอนนี้เรา
ค่ะ
พันกล่อง
ทำ เสร็จสิ้นไปเป็น 1,000 กล่องให้กับบุคลากรทางการแพทย์
โมทนาสาธุ
โมทนาสาธุทั้งขนมทั้งของคาวของหวานเลยเนาะครบเลย
ที่ภูมิพลนะคะ เพราะจริงๆเราอะพี่ท็อป
ขนมนี่ลงแรง
เราไม่ได้ว่าอยากจะให้คือเราคัดเลือกอะค่ะคือของน้องปอยเนี่ยคือเราได้ชิมแล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วก็จริงๆหมูกระเทียมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบยอดฮิตของบ้านเราอยู่แล้วแล้ว
จริง
อืม
หมูของเขาเนี่ย
เป็นชิ้นๆเลยเนาะ
เขานุ่มด้วยพี่ท็อปคือเรารู้สึกว่า
อืม
เวลาเราจะให้เข้ากล่องที่ไหนอะค่ะจริงๆนะคะถ้าเกิดสังเกตดูที่เราใน
เออ
IG อะไรเงี้ย เราจะคัดเลือกสิ่งที่เราชอบหรือว่า
ที่ดีที่สุด
และอร่อย
เรามั่นใจว่าอร่อยใช่
อ่า
ไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วมันชืดหรือไม่อร่อยเงี้ย
อืมอืมอืม
จริง
อันนี้หมูทอดเนี่ยดูเหมือนมันจะธรรมดานะคะแต่ว่าถึงมันจะไม่ได้ร้อนเหมือนออกจากเตาเนี่ยมันก็ยังนุ่มอยู่
อืม แต่มันก็ดูเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นอันมากเลยนะไม่มีมันเลย
แล้วก็หอมแล้วก็มีกระเทียมใช่ไหมคะแล้วก็น้ำจิ้มของเขาเนี่ยมันเหมือนกึ่ง
มีสามอย่าง
ใช่
เหมือนแจ่วมีให้เลือก
มันแซ่บอะ
มีให้
เยอะ
คือวันก่อนอะเอาไปบริจาคไม่ใช่เมื่อก่อนเอาไปมอบให้กับสถานีตำรวจที่ดินแดงอะค่ะ
เลือก
ค่ะ
อืม
มอบไปก็แบบน้องปอยขึ้นรถมาก็สั่งให้พี่เดี๋ยวนี้เลยอะเพราะ
อ่า
อร่อย
มันน่าทานมันทะลุกล่องออกมาว่ามันน่าอร่อยแล้วก็
อืม
ที่บ้านนะคะชอบไข่ต้มยางมะตูม
อืม
แล้วก็ที่ของร้านของน้องปอยเนี่ยใช้ไข่เป็ด
ใช
ใช่ค่ะใช่
่
นะคะก็คิดว่าแบบเอาหน้าอย่างน้อยทำงานเหนื่อยๆเครียดๆหรือว่าใช้พลังงานเยอะๆได้ทานอาหารมื้อที่พิเศษนิดนึงอ่ะที่มันไม่เหมือนที่เขาทานทุกวันมันก็น่าจะทำให้เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งอะไร
อร่อย จริง
ใช่
อย่างเงี้ยค่ะพี่ท็อป
ใช่
นิสัยคุณดาวจะเลือกอะไรที่เป็นเน้นคุณภาพ
ดีที่สุดด้วยอ่าดีที่สุด
เขาจะเน้นคุณภาพ
เรื่องเยอะเรื่องรับประทานนิดนึง
อืม
ก็เวลาจะให้ของกว่าจะห่อ
ทุกเรื่องอ่ะทุกเรื่องต้องคิด
ก็จะ
ของทำอะไรอย่างเงี้ยมีราย
ต้อง ใช่
ผูกโบ
ละเอียด
ใช่ใช่
ผูกโบแล้วผูกโบ
ใช
ผูก่โบ
คือเน้นในรายละเอียดแล้วต้องอร่อยจริงน่าทานจริงอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริง อยากจะชิมเลยแต่ว่าเอางี้วันนี้คุณดาวเหมามาทั้งหมดทั้งไปแจกด้วยนะคะแล้วก็วันนี้สงสัยเนี่ยน้องหมิว
ค่ะ
จ๋า
วันนี้ทุกคนจะได้ทานด้วย
จะได้กินด้วยแล้วแหละแน่นอน
ได้ทานด้วยนะ
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี เคพีเอ็น
แกะออกมาแล้วมันไม่ตูมเอามาเคลมใหม่ได้เลย
เอามาตูมไข่สามารถเค็มได้อุ้ยเกือบคว่ำ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็มีแบบ frozen ด้วยที่แบบว่าสามารถเอาไปทอดเองที่บ้านก็เหมือนอบมา
หรอเออร้านมีกี่สาขาอยู่ที่ไหนอะ
ตอนนี้ถ้าสมมติว่าเปิดหน้าร้านที่แบบสามารถนั่งทานได้แบบตามรัฐบาลกำหนดอะนะคะก็คือวิภาวดี60
ค่ะ อ๋อซึ่งสามารถอ่าฮะ
อยากถามนิดนึง
ค่ะ
เหมือนตามเพลงเลยเนาะ
จ้ะ
เหนื่อยไหมดาวค่ะ
<laughs>
คือเห็นคุณดาวนะเปิด IG ก็ทำขนมทำขนมเลยแล้ว
ทำทุกอย่าง
ค่ะ
เรามาที่บ้านก็เห็นคุณดาวเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้คุยกันนะมัวไปทำขนมอะไรต่างๆอยู่คือโครงการนั้นเห็นบอกได้รับการตอบรับมาก
อ่า
ใช่ค่ะคือได้ 750,000 บาท3 อาทิตย์
โอ้สาธุสาธุ
3 อาทิตย์เราได้
อนุโมทนาสาธุ
เราก็เลยเอาเงินเนี้ยพอได้สตังค์มาก็ต้องไปจัดสรรคราวนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมากลับมาทำขนมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่า เราก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบใช้แรงงานนี่มานานแล้วอะ
อืม
เหนื่อยไหมดาวเลยเหนื่อยไหม
ก็หลับก็คิดว่าเหนื่อยนะคะพี่ท็อปแต่ว่า
หลับสนิทไหมฮะ
แต่มีความสุขกับการให้เนาะ
หลับสนิทมาก ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็คิดว่ามันไม่ใช่ระยะยาวเดี๋ยวมันก็ ซาซาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แต่ว่า
อืมคนอื่นเดือดร้อนกับเรามีตั้งเยอะนะ
ใช่คือแต่นั้นพอเรารู้สึกว่าพอเราไปถึงแล้วทุกคนแบบ
ค่ะ
ตอบรับหรือว่าเขารู้สึกว่าแบบอย่างเราไปที่เขต
ค่ะ
คลองเตยเมื่อ
อือฮึใช่ใช่
วานเนี้ย เดินเข้าไปยังไม่ถึงหยุดขานี่นะคะพี่ๆที่เป็นฝ่ายรักษาหรือเขาเรียกว่าคนก่อถนนเนี่ย
อืม
ลุกขึ้นยืนแบบต้อนรับแล้วบอกว่า แล้วเขาน้ำตาคลอนิดๆบอกว่าขอบคุณนะคะที่นึกถึงพวกเราเหมือนื
อ ม
ความรู้สึกคือเหมือนว่าไม่มีใครอ่ะนึกถึงเขาเท่าไหร่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าทุกหน่วยงานนะทำงานหนักกันหมดโดยเฉพาะเขารับ
อืม
จริง
ขยะมาต้องมานั่งคัดแยกทำอะไรหลายๆอย่างมันเป็นงานหนักที่ต่อเนื่องกันมา
คือเรามีโอกาสได้ทำคลิปคลิปหนึ่งเพื่อได้คุยกับ ผู้ใหญ่ทางกรุงเทพมหานครนะคะว่า
ค่ะ
มาสเนี่ย แค่เราช่วยกันเวลาทิ้งเนี่ยพับด้านที่เป็นเชื้อ แล้วก็ใส่เข้าไปในถุงพลาสติกหรือขวดที่ใช้แล้วหรือบอกเขาซะหน่อยว่านี่เป็นขยะติดเชื้อแล้วก็เราก็มีโอกาสได้ผูก
อืม
ถุงอันนี้แล้วเอาไปให้กับคนพี่ถึงพี่ที่มาเก็บขยะรถเก็บขยะอะค่ะ
ค่ะ ช่วยเซฟเขา
คือช่วยระวังให้เขา
ใช
แต่พี่เชื่อ
่
อืม
ไหมว่าแค่เราเดินไปยังไม่ถึงเขาอะกลิ่นมันแบบ
อืม
แล้วพี่ๆเหล่านี้เขาต้องอยู่กับกลิ่นหรือความไม่ได้สวยงามเราเนี่ยใช่แล้ว
อืม กับสิ่งสกปรกแทนเราเนาะ
เราช่วยนิดนึงเราอยากจะขอความร่วมมือของทุกท่านเท่านั้นเองอะค่ะคือเราว่าเรื่องขยะเราอาจ
อืม ค่ะ
จะ
อืม
ชินไปแล้วแต่เรื่องหน้ากากเนี่ย save เขา save เราแล้วก็กรุงเทพแล้วก็ประเทศไทยก็จะได้
จริง
ดีขึ้นหรือว่าปลอดภัยขึ้นกว่านี้นะคะเราว่า
อืม
อืม
มันต้องดีแน่นอนถ้าเราช่วยกันจำกัดไอ้เชื้อตรงนี้ได้
คือนี่คือหนทางหนึ่งในการลดการแพร่เชื้อโดยที่บางทีเราไม่ได้นึกถึงนะคะเป็นเรื่องง่ายๆใกล้ตัว่
ใช่ค่ะ ใช
ทำได้ทุกบ้านช่วยร่วมมือกันเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าปีที่แล้วที่เราไปลงพื้นที่กับคุณดาว
ก็ลุยไปซะตาย
ก็อันนั้น
ตะเข็บตับตะเข็บชายแดน
แม่ครัวคุณดาวก็เป็นลม
ชุมช น
แม่ครัวคุณดาวเป็นลมไปแล้วค่ะปีที่แล้วทำข้าวกะเพรา
อันนั้นคือวัตถุประสงค์หลักของมูลนิธิเลยค่ะมูลนิธิพุทธจินดาเนี่ย
ค่ะ
17 ปีแล้วคุณพ่อเป็นคนก่อตั้งแล้วก็จริงๆชื่อเต็มคือมูลนิธิบุญญจินดาเพื่อข้าราชการตำรวจและครอบครัวอันนี้เขาก็เป็นภรรยาตำรวจนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
สามีเป็นตำรวจเหมือนกันก็จริงๆถูกต้องอยู่อันนี้น้องป่าเป็นฝาแฝด
ใช่ อันนี้ภรรยาทหาร
เขาก็เป็นข้าราชการเหมือนกันแล้ว
อ๋อได้ สองเหล่าเลย
อืม
ก็คุณพ่อเป็นตำรวจด้วย
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเราก็ตอนนี้น้องบอยก็มาเป็นผู้ช่วยเราด้วย
อ๋อ
ก็เรียกว่าเราก็อยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วก็มีจิตอาสาแล้วก็เหมือนกับน้องเขาคิดราคาก็ไม่ได้คิดราคาแพงคิดราคาทุนที่จะเอาไปช่วยเหมือนเราช่วยกันคนละครึ่งทางด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ อื ม เขาอยู่ได้เราอยู่ได้แล้วก็ชุมชนก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ในช่วงวิกฤตและปีนี้มีโครงการ
ใช่
Bake for the Better เนี่ย ใช่ไหมคะอันนี้โครงการนี้จะทำไปถึงเมื่อไหร่คะคุณดาว
ณวันนี้คงทำ ไปเรื่อยๆจนกว่ากำลังจะหมดนะคะจนกว่าคนจะไม่ซื้อด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็หวังว่าโควิดก็จะจบเร็วๆนี้ด้วยนะหวังนะ
ใช่ค่ะก็คงจะ ขยับไปเป็นการช่วยเหลืออย่างอื่นด้วยค่ะคือหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้
อืม
อืม
หยุดแค่เรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์
อืม
จริงๆมันมีหน่วยงานที่ขอความช่วยเหลือมาอย่างที่เรียนไปเมื่อเทปก่อนนะคะว่า
ค่ะ
เราจริงเราอยากขายขนมอันนี้เพื่อไปช่วยองค์กรบางองค์กรที่ขอทุนเรามาอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าพอช่วงนี้มีวิกฤตโควิดเราก็ตัดงบอันนี้มาให้ก่อนจริงๆยังมีความช่วยเหลืออีกมากเราก็เลยคิดว่าเราก็คงจะ
อืม
พยายามทำตรงนี้ให้ได้นานที่สุดให้ได้มากที่สุดนะคะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็พยายามจะช่วยเหลือบรรเทาทุกหน่วยงานที่ขอความช่วยเหลือมาให้ได้มากที่สุด
แล้วมีขนมตัวใหม่คนจองกันเข้ามาแล้วด้วยเพราะว่าชิมแล้วค่ะ
ขอบพระคุณมากขอบพระคุณค่ะ
อืม
ชิมแล้วใช่ไหมคะแฝด
ชิมแล้ว
เป็นฝ่าย
น้อง
ค่ะ
อะไรนะคะวิจัย
คิวท่าเราแบบ
ว่าจะเอาอะไรออกก่อนดี่
ใช
รับรองว่าไม่มีที่ไหนเพราะว่าเราคิดเอง 100% ใช่ค่ะ
จริง อืม โอ้ยอย่างนั้นรอติดตามดิฉันว่าถึงเกินล้านล่ะ
อืมขอให้ได้เยอะๆนะคะ
สา ธุสาธุ
เนาะ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุ ใช้เงินเก่งมากเลยค่ะเรามีแล้วเรารีบแบบกระจาย
อ่าฮะ
ดีแล้วค่ะ
ความช่วยเหลือออกไป
ดีใช้
ใช่ให้ช่วย
ใช่ค่ะ
ประโยชน์ให้กับประเทศไทยอะนะคะ
คน อ่ะงั้นเราไปแพ็คของกันดีกว่าอ้าวมา
อ๋อ
หมูไอ้หนูไม่ต้องมี
โอเคใส่ในนี้ถูกต้องไหม
ใช่ใช่ดูแบบ
ไข่ยางมะตูมที่ร้านนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าลูกค้า แกะออกมาแล้วมันไม่ตูมเอามาเคลมใหม่ได้
เอามาตูมไข่สามารถเค็มได้
โอ้
ใช่ค่ะ จริงๆนี่พูดจริงๆ
โอ้โหแสดงว่าเขามีความแม่นยำในการต้มมาก
จริงๆใช่ แล้วก็น้ำจิ้มอีกอย่างหนึ่งที่ร้านที่แบบขายดีสุดๆเลยก็คือน้ำพริกกะปิ
อืม
ใช่ค่ะ ขายแยกก็ได้หรือถ้าทานที่ร้านก็คือผักน้ำจิ้มฟรีหมด
อืม
แล้วก็เติมข้าวได้ด้วยนะคะ ถ้าไม่อิ่ม
โอ้ all you can eat
อุ้ยเกือบคว่ำนะเกือบคว่ำนะ
ใช่
คุณหิวค่ะ
อืม
คุณพ่อทำให้เยอะไปไหมคะเนี่ย
ไข่ยางมา
ใช่ค่ะฝากล่องเกือบจะปิดไม่ได้แล้วค่ะคุณขา ชีวิตจริงผู้ชายกลัวไหม
ไม่เห็นมีใครกลัวเลยค่ะ
ต้องบอกว่าเธอนี่คือตัวแทนกระบอกเสียงของผู้หญิงที่ด่าผู้ชายผ่านเพลงค่ะ คุณปานธนพรของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แหม่มสวัสดีค่ะ
ดีต้อนรับนะคะ แต่ด่าแบบเจ็บปวดมาก แต่ไม่หยาบนะ
โอ้
แล้วไม่มีใครเกลียดปา
พี่รู้ได้ไงพี่รู้ได้ไง
พี่คิดว่าพี่มั่นใจ
ไม่มี
จริงๆเสียงอันทรงพลังของเขาอะเนาะ
แล้วเนื้อหาด้วยเนอะโดยส่วนใหญ่ใช่ไหมน้อง
แล้วเนื้อ
เนื้อหาค่ะ
ปาน
เพลง
แต่จริงๆคนเขียนก็เป็นผู้ชายนะคะ
แล้วคนเขียนเขาดู character ปานหรือว่าคุยกันก่อนไหมฮะ
ปานว่าเขาคงจับความที่เราเป็นคนพูดจาอย่างนี้ค่ะตรงไปตรงมาจับ character เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในภาษาเพลงแต่ว่าเขา
คือดูน่าเชื่อถือไงเวลาร้องแล้วด่าผู้ชายเนี่ยดูน่าเชื่อถือ
ประมาณนั้น
ชีวิตจริงผู้ชายกลัวไหม
ไม่เห็นมีใครกลัวนี่ค่ะ
เรามันก็เนาะถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องมีความรักมี
แฟนอย่างเงี้ยเหรอคะอันนี้ก็
แฟนมีไหมเคยมี
เคยมีไหมอยากรู้
เคยค่ะ เคยมีค่ะคือเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่คำตอบที่เราอยากได้นะตอนนั้นมันคล้ายๆกับว่าเราเองอ่ะก็ยังมีความเห็นแก่ตัวที่อยากจะอยู่คนเดียวยังหวงแหนความรู้สึกยังหวงแหนเวลาคือเวลาเนี่ยก็มีน้อยเท่าน้อยแล้วตอนนั้นทำงานเยอะมากเราก็ไม่มีเวลาให้เขาอะไรเงี้ยแล้วเราก็ยังมีความเห็นแก่ตัวพอเวลาที่เรามีเวลาเราก็จะอยากได้เวลาของเขาอย่างเงี้ยซึ่งเป็นอย่างเงี้ยมันคือความเห็นแก่ตัวซึ่งตอนนั้นเรามองไม่เห็นหรอกว่ามันคือความเห็นแก่ตัว
เราจะไปเทคเอาของเขาเพราะฉันทำงานนะเธอก็น่าจะให้เวลาฉัน
ใช่ ใช่
พอฉันว่างเมื่อไหร่ปั๊บเธอควรจะต้องว่างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มันคุยกันไม่รู้เรื่องพอคุยกันไม่รู้เรื่องเราก็ต้องรู้สึกว่าเราพอดีกว่าเราสละดีตรงนี้ดีกว่าเราก็จะเป็นทุกข์หนึ่งของเขาเขาก็จะเป็นทุกข์หนึ่งของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คุยกันแล้วก็เป็นเพื่อนจนทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
คือคนปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาเขาถือศีลแปดเนี่ยหน้าตรงหน้าตาตัวเนื้อ
ไม่สนใจ
เขาจะไม่ทำอะไรเลยนะคือเขาจะห้ามมาสวยงาม
น้ำหอมไม่ใส่ครีมเคลิมห้าม
กระจกเขาก็ไม่ส่องครีมเคิร์มเขาก็ไม่
ไม่ทา ไม่
แล้วเวลาอยู่วัดนะมันจะงานหนัก
ใช่
จะกางแจ้งจะกวาดลานจะเก็บกวาดจะ
ทุกอย่างเลย
จะ
ทำดูสารพัด
แรงงานด้วยเนาะ
เขาเรียกว่าทิ้งตัวไปเลยจริงๆตอนนั้นในช่วง4
นั่นน่ะสิ
ปีที่ผ่านมาบันกลับรู้สึกว่าโอเคเราอาจจะเสียด้านสุขภาพไป <laughs> ในแง่สุขภาพผิวหรืออะไรแต่ว่ามันก็ได้บางอย่างมาที่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีนี้ปัน44จะเข้า45เนี่ยพูดเลยว่าลุยจนเละจริง
ค่ะ แต่ดูตอนนี้ไม่ได้เห็นเจ๊งเลยนะ
มันเพิ่งดีขึ้นค่ะมันเพิ่งดีขึ้น
ไม่อยากจะเชื่อเลย
มันเจ๊งขนาดไหนคะ
คือถ้า ต้องดูที่รูปอะค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยดูก่อนนั้นนี่มันแย่มากมันแย่มากมันเริ่มจากแห้งก่อนค่ะพี่แหม่มเพราะว่าหนึ่งไม่ทาอะไรเลยแล้วก็ลุยแดดทั้งวันเนาะพอมันเริ่มจากแห้งมันก็มีเลยค่ะตรงนี้มาก่อนเลยร่องยิ้มเนี่ย
อุ้ย นึกว่าเด็กผู้ชายที่ไหน อืม
คือมันจะเป็นเส้น
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นกระจุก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 ดำๆคือมันแห้งระดับที่ว่ามันเป็นฟิล์มขึ้นผิวเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ถูถูถูใหญ่เลยมันก็เป็นขุยขุยขุยออกมาพอวันหนึ่งที่เราจะต้องกลับมาทำงานเนี่ยมันมาเห็นหน้าตัวเองนี่แหละถึงได้เริ่มรู้สึกสำนึกก็เลยต้องกลับมาหาตัวช่วยอย่างเงี้ยค่ะพอหาตัวช่วยเนี่ยก็ค่อยๆดูก่อนว่าในท้องตลาดเขาใช้อะไรกันเหรอ
อุ้ย อืม
<laughs> เพราะเนื่องจากว่าห่างไปนานก็ดูดูก็ไปเห็นเซรั่มตัวนี้แหละค่ะเห็นเซรั่มไปเรื่อยๆตอนแรกก็ยังไม่ได้ใส่ใจจนแบบดูก็เริ่มสนใจเพราะว่าเราเห็นดาราหรือพี่ๆในวงการที่ใช้แล้วซึ่งแต่ละคนเราก็รู้จักจนวันหนึ่งเนี่ยมันไปรายการหนึ่งไปเจออาหมูดีโลกนี่แหละเป็นตัวผลักดันทางใจเลยก็ไปเห็นหน้าแกสดๆนี่แหละเลยแบบเฮ้ยเครื่องสำอางเนี่ยไอ้ไตเลที่หน้าเนอะลองใช้ดีมันดีนะปาใช้อยู่เนี่ย
หมูดิโลก
เออ
คุณพระช่วยทำไมมันหน้าใสงี้วะใช่ก็เอามาลองใช้ก่อนลองใช้กระปุกแรกก็ผ่านไปกระปุก2ก็ผ่านไปพอกระปุกที่3เนี่ยเร
พี่หมูหน้าดีมาก
ค่ะ
ิ่ม happy เพราะว่าคือไอ้ที่ปันบอกเป็นฟิล์มมันแน่นอนมันหายพวกกระจุกกระจุกดำๆมันก็ค่อยๆจางร่องแก้มไอ้ที่มันเป็นเส้นเลยเนี่ยมันค่อยๆละ
อืม อืม
ตื้น
ค่อย
ตื้นขึ้น
ขึ้นตื้นขึ้น
ๆข
อืม
อให้ความแห้งฉันหายไปและความชุ่มชื้นฉันกลับมาแต่ไม่เหนอะหนะ
ไม่เหนอะใช่
ใช่
ตรงนี้มันดีตรงนี้ค่ะแล้วอยากจะบอกว่าถ้าท่านใดที่สนใจนะคะอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นที่เขาหวงแหนมากเพราะปันบอกเขาว่าถ้าเกิดปันมาแล้วไม่ให้โปรโมชั่นนี้ปันก็ไม่มาให้
เอาสิ
รอฟังกดก่อนเลยค่ะ
เห็นไหมล่ะ
กดก่อนเลยค่ะเอา
นั่งไม่อยู่เลย
1577
โทรศัพท์ขึ้นมาก่อนเลยค่ะ1577 เตรียมตัวไว้เลยนะคะหรือว่า
1577
Line @trilegina นะคะ30สายแรกนะคะซื้อเซรั่ม1กระปุกใหญ่
เปิดสิอู้
แถมอีก1กระปุกใหญ่ในขนาดที่เท่ากันปันยังมีแถมขนาดพกพาให้อีก2กระปุก
มีกระดาษพก
4 ชิ้น 7,800 บาทนะคะแต่วันนี้เนี่ยจ่ายเพียง 2,900 บาททั้งหมดเนี่ยใช้ได้ประมาณ3เดือนตกวันละ35 บาทเองสำหรับการที่เราจะให้น้ำกับผิว
30 สายพี่ขอเพิ่มได้ไหมคะ
ได้สิคะได้สิคะให้ค่ะ
โอ้โห ชอบตรงนี้
ใจดีด้วยค่ะชอบจังเลย
ให้สิคะปันให้5นาทีนี้นะคะเปิดแค่5นาทีไม่จำกัดสายแล้วกัน30เมื่อกี้มันคงเต็มไปแล้วล่ะอย่าลืมนะคะ4ชิ้นนี้นะคะซื้อ1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีก2กระปุกจ่ายแค่ 2,900 เท่านั้นรีบโทรมาเลยค่ะ1577ค่ะหรือว่า Line @trilegina นะคะหลายคนบอกว่าเงินเดือนยังไม่ออกทำยังไง
มีผลไหม
โทรจองสิทธิ์ได้จองสิทธิ์เนี่ยขอโปรนี้ก่อนเลยค่ะเดี๋ยวสิ้นเดือนมาจ่ายได้ค่ะรูดบัตรก็ได้
ใจดีมากรูดบัตรรูดการ์ดได้อีก
รูดบัตรก็ได้ด้วย
คือปานมาเนี่ยไม่ธรรมดานะทั้งเรื่องเขาทั้งโปรโมชั่นน่ะถูกจิตพี่มากครบถ้วนเลย
ค่ะ
ครบ
1577 ก็อย่าลืมโทรค่ะตอนนี้
โปรโมชั่นนี้น่าจะผ่านหมดเวลาไปแล้ว
อู้ป่านนี้หมดแล้วนะคะ
พี่อย่าว่าแต่โปรเวลาหมดเลยรายการเราก็เวลาหมดแล้วค่ะคุณ
หมดเวลาแล้วตายแล้วเดี๋ยวขอโอกาสหน้าเชิญน้องปานกันมาอีกนะคุณท็อปนะวันนี้ขอบคุณคุณปานธนทรมากค่ะ
ค่ะโหยินดีมากเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการเรานะคะวันนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ